ลองเทสทดสอบ ระยะไกลนะคะ นี่ค่ะ เจ๊ข้ามถนนมาถ่ายวิดีโอให้เลยนะคะ ทำประกันแล้วนะคะ นี่ค่ะหน้าร้านค่ะ ดูนะคะละออง ไปไกลกว่า15 เมตรแน่นอนค่ะ อ่ะ นี่นะคะดูละอองนะคะเต็มหน้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูเสื้อเจ๊เนี่ย ดึงแขนเสื้อดิ นี่แขนเสื้อแก นี่นะคะ ดูละอองนะคะ มาถึงแขนเสื้อเจ๊นะคะ ได้19 เมตรค่ะ19 เมตรนะคะดูนะคะยังมาอีกนะคะละอองอ่ะ มาถึงหน้าเจ๊เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ19 เมตรกว่าค่ะรุ่นใหม่เราปรับให้ รูใหญ่ สั่งรูใหญ่มาให้นะคะ นี่ค่ะดูแขนเสื้อเจ๊นะคะ แขนเสื้อนะคะเอาลองรูปดิรูปแขนเสื้อดิเนี่ยค่ะน้ำจริงๆนะคะ19 เมตร โอเคเดี๋ยวเอาวางไว้ ไปดับเครื่องเลย เต็มหน้าเจ๊ไปหมดแล้วนะคะตอนเนี้ย ละอองน้ำนะคะ ละอองน้ำ